แกงส้มกันบ้าน
เป็นหยังเตี้ย
เตี้ยที่ไหน
เตี้ยเตี้ย
สูงอยู
เห็นว่าดอ่กแคนี่ต้นต่ำๆเด็ดบ่ถึง
กำลังเก็บดอกแคดอกแคงามงามตอนซ่อน ให้มันงามไข่กว่าสิให้มันร่อยทีไม่ใส่ตู้เย็นไว้ เนาะ ปลอดสารเคมี ตอนแรกก็เก็บพอดีจักหน่อยก็ยื้อบัดนี้ รู้จักคำว่ายื้อไหม ยื้ออย่างนี้
หักปลายมันออกลงน้ำหักปลายลงน้ำมันก็สิได้สูงขึ้น ถ้าบ่หักปลายมันลงมันก็สูงขึ้นไปเรื่อย หักลงมานำ
มันมาเห็นหยังมันกำลังเป็นดอกอยู่
เดี๋ยวมันก็ป่งใหม่
วันนี้เราจะมาเก็บดอกแคกันนะคะ เก็บผักไปทำกับข้าว เก็บไว้ทำกับข้าวไม่ได้เก็บไปทำเพราะว่า มันค่ำแล้ว เก็บตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ได้แนวมากินแล้ว กินแล้วจ่อยหมูกระทะ ก็เก็บต่อไปบักฮุ่งก็มีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ฮุ่งก็มีเด้จ้า หน้าบ้านเด้นี่หน้าบ้าน
พู้นอยู่หน้าบ้านจั่งหน่วยใหญ่บักหุ่ง มันหน่วยน้อยตั่วนี้ พู้นอยู่ฝั่งทางพู้นมันจั่งหน่วยใหญ่
ไผเล่นกับไผน้ออยู่ไกลๆขานี่น้อไผทำแข็งอยู่ไส แข็งเลยก็โซดาบ่ลูก หือ อ่ะมันก็อายละบัดนี้ มัดจะได้ได้บัดนี้ มีดอกแก้วด้วยหอมหอม มันนั้นจะรสว่าหอมอีหยัง โอ้โอ้โอ้ ไปเฮ็ดหยัง ต้นเดียวกิน กินได้ตลอดค่ะ เนาะ เอาไปแกงส้มดอกแค เป็นหยังกันนั่นน่ะ อ่ะ คือจะเอาถึงเหรอฟังน่ะ
ก็ว่าหักลงมาเลยเดี๋ยวก็ป่งขึ้นใหม่
หอยใส่ละเนาะ กับบ่หอยบ่ได้ได้นี่ซุ่มนี่สิ เห็นบ่น้อ
หักลงมาโหลดกองลงมา เดี๋ยวก็ปองออกไหม
ก่อนสิกองน่ะถามได้ว่าถึงหรือบ่
บ่เออเลื่อมไปว่าเตี้ย
อืมหักแล้วเห็นบ่น่ะ
อย่าหักว่าไปหยังแล้วปองเดี๋ยวมันก็ปองออกไหม ฝนตกลงมานี่ก็ปองคนเก็บบ่
บักม่วงบ่แม่นสุกเบิดแล้วบ่ เฮ้ยได้บักหลายนึงค่ะมันเก็บบ่เบิดอยู่ จะลุงดาบเก็บให้ดอกตัวนี้ เอาหยังอีกอยู่บ่
สูงขึ้นเรื่อยเด้ สูงขึ้นเรื่อยเอาบ่ถึงเลยบัดนี้
หักทิ่มเบิดแล้วบัดนี้
เอาบ่ถึงเลยบัดนี้สูงขึ้นไปเรื่อย เอา
เก็บค่ะเก็บ
อย่างน้อยมันก็หยอกเขาดีแท้
เดี๋ยวพอดีนะจะสิได้เป็นหมู่กันหมาตัวใหม่ หมาตัวเก่าก็เครียด ไอ้รู้ไหมแม่ตัวเก่าเครียด ว่าเขาหอนเฮือน ว่าเขาหอนบ้านหมาตัวซุ่มเก่า เครียดก็เป็นตัว ที่เรามาหามันเหอะ เสียดายมัน จะลวกกินกับป่นยอด
ผักสวนครัว
หลายอยู่ได้ดอกโอ้ยหมากอันนั้นก็แห้งหลายแข็งแม่นบ่ แข็งหลาย ผักสวนครัว รั้วกินไม่ได้ค่ะรั้วน่ะกินไม่ได้ใครบอกผักสวนครัวรั้วกินได้รั้วกินไม่ได้มันแข็ง เสียไปแกงส้มพี่น้องเอ้ย
เอาเอาพอ
เอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยได้มานะคะช่วงนี้ภารกิจ ยากซ้ำตาเห็นนี่แหละค่ะ ว่าสิได้เข้าบ้านมืด มื้อนี้ได้กลับเร็วเด้นี่ เร็วเลยเด้นี่ ปกติมืดค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย